สมมุติว่านี่คือหน้าบ้านผม
ครับ
นี่คือด้านข้าง
ครับ
ตรงนี้เป็นหมิงถาง ผมเอารถเข้ามาจอดตรงนี้เรียบร้อย
ครับ
ตรงนี้ยังเป็นหมิงถางอยู่
ครับ
ประตูผมต้องอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงด้านข้างๆตรงนี้
ถูกต้อง ครับ
หลายต่อหลายคนพอจอดรถเดินเข้าข้างบ้าน
<coughs> คือเอ่อการเดินเข้าข้างนะมันก็เป็นข้อเสีย
อือหือ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยซึ่งไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่โตมากนะในบ้านปัจจุบัน อย่างมากสุดก็ไม่เกินน่าจะอยู่สักประมาณไม่เกินสิบสองเมตร
อ่าฮะ
ซึ่งยังถือว่าเมื่อถอยในระดับหนึ่งเนี่ยก็ยังมองเห็นประตูได้ชัดเจน
อือหือ
ส่วนใหญ่เนี่ยบ้านในยุคปัจจุบันเนี่ยในระนาบด้านหน้าจะมีสองประตู
อือหือ
ก็คือประตู ประตูใหญ่
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นประตูหน้า
ครับ
กับประตูรอง
ที่อยู่ด้านข้าง
ซึ่งส่วนใหญ่จะมีเอาไว้สำหรับเป็นประตูรถ
อ่าลงจากรถเข้าบ้านเลย
ลงจากรถเข้าบ้านเลย
อือหืออือหือ
ในลักษณะนี้เนี่ยก็ผิดละ
อือหือ
จะทำให้ เราผู้อยู่อาศัย ได้รับพลังจากหมิงถาง น้อยกว่าปกติ
อือหือ แต่ถ้าเราลงจากรถสมมุติสมมุตินะฮะผมลงจากรถปุ๊บผมเดินมาเข้าประตูหน้า
อันนี้ถูกต้อง
อือหือ
ครับคือคือในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะมีกฎกำหนดเอาไว้เลยนะฮะว่าในระนาบด้านหน้าเนี่ยมีประตูได้บานเดียว
อ๋อ